โค้ชเจครับ
ครับ
ครับผมมีงบลงทุนเท่านี้ควรเทรดสไตล์ไหนดีครับ
ครับผม
งบ สามพัน บาทครับ
ถ้า สามพัน บาทเนี่ยเป็นงบที่แบบค่อนข้างจำกัดเนอะก็อาจจะแนะนำให้แบบไปลงคอร์สเรียน หรือไม่ก็ไปซื้อหนังสือที่เกี่ยวกับการเทรดอ่านก่อนครับ ช่วงเริ่มต้นก็อยากให้ศึกษาเยอะๆก่อนนะครับ แล้วก็ลองดูก่อนว่าเข้ามาแล้วเนี่ยเราชอบหรือเปล่าจริงๆกับตลาดนี้นะครับ
งบ สามหมื่น บาทครับ
สามหมื่น บาทหรือว่า หนึ่งพัน เหรียญเนอะก็เป็นงบที่เพิ่มขึ้นมา ก็อาจจะเทรดแบบ scalping ก็ได้นะครับ เล่นเข้าไวออกไวเนอะก็ค่อยๆปั้นพอร์ตไปเรื่อย
และถ้างบ สามแสน บาทครับ
สามแสนบาทหรือว่า หนึ่งหมื่น เหรียญเนี่ยถ้าเป็นผมแนะนำก็อาจจะเล่นรอโซน เพราะว่าเงินเราเยอะแล้วครับ ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องเสี่ยงบ่อยครับ งบ สามแสน บาทเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเนี่ยมันก็เยอะแล้วครับ มันก็อยู่ได้แล้วอะเทรดทีสองทีนะครับ ก็ออกจากตลาดได้เลย
งบ สามล้านเหรอครับ
สามล้านบาทก็ถ้าเป็นผมผมอาจจะไม่ได้มาลงแค่ Forex อย่างเดียวแล้ว ผมอาจจะกระจายความเสี่ยงไปมากขึ้นนะครับ ก็อาจจะไปลงทุนในตลาดหุ้น หรือว่าถือทองคำถือทองจริงๆนะครับ ถือทองแท่ง แล้วก็อาจจะไปลงกับคริปโตด้วยนะครับผม
และถ้ามีงบ สามร้อยล้านบาทนะครับ
สามร้อยล้านบาทเนี่ยก็อาจจะต้องซื้อ JP นะครับ Family นะครับผม เพราะว่า JP ย่อมาจาก J พานุพงศ์นะครับ แล้วก็ให้อาจารย์ P นะครับลงไปอยู่ซิกเล็กก่อนนะครับ ไปทดลองงานก่อนนะครับว่าผ่านหรือเปล่า
และถ้ามีงบ ห้าพัน บาทนะครับ
ถ้างบ ห้าพัน ใช่ไหมก็ต้องกลับไปที่แมนยูเหมือนเดิมนะครับ ห้าพอ